นำตัวเองนะคะ ชื่อนามสกุลชื่อเล่นและโรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรินดายานะ ชื่อเล่นชื่อน้องโฟกัสค่ะ หนูอายุ 9 ขวบ อยู่ประถมชั้นศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ตอนนี้หนูอยู่โรงเรียนอะคาเดมี่ Hello, my name is Silindayana. My nickname is Focus. I am 9 years old. Thank you.
โอ้ thank you นะคะ คนที่ต่อไปค่ะ หมายเลข2ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลีนารัศมีจันทร์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนดารุราชวิทยา อายุ 8 ปี Hello, my name is Lina รัศมีจันทร์ I'm 8 years old. こんばんは、私はリナです。大家好，我叫胡明明，祝灯节快乐，谢谢。ขอบคุณค่ะ
โอ้มาเป็นแพ็กเกจเลยนะเจ้า <laughs> สามภาษารวดนะเจ้าหมายเลข3ค่ะ
กระทงน้อยลอยลำกลางน้ำใส พัดพาไป ขอขมา คงคาแม่ ลูกสำนึกพระคุณถึงดวงแดน บูชาแม่สองมือไหว้ใจพนม สวัสดีเจ้า น้องจื่อเด็กหญิงภัทรธิดาพนิธนาคิด ผู้เข้าประกวดหนูน้อยยี่ปิง ประจำปีพ.ศ. 2567 ปัจจุบันศึกษาอยู่โรงเรียนเทศบาล1เวียงเชียงแสน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อายุ 8 ปีเจ้า สุดท้ายนี้ขอพ่อแม่เจ้าเจียงแสน ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้น้องหน้ามนคนหน้าใสใครซื้อดอกมาให้น้อง ขอให้ลำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
โอ้อันนี้เลิศสุดนะเจ้า พิธีกรอายเลยตั้งหลังนี่บักกาอูละนะเจ้าหมายเลข4เจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลินดารินสุรารัตน์ชื่อเล่นชื่อมีนานะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1ค่ะ โรงเรียนเทศบาล1เวียงเชียงแสน ชื่อเล่นชื่อมีนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องมีนาเจ้า หมายเลข5เจ้า
ถิ่นอมตะพระเจียงแสน แดนสามเหลี่ยม เยี่ยมน้ำโขง จรรโลงศิลปะ Good evening, everybody. My name is ชวิลดาใจสบาย Nickname ข้าวตัง I am 9 years old, grade 4 at เชียงแสน Academy School. 大家好，我叫ชวิลดาใจสบาย今年9岁了。สวัสดีเจ้า น้องจื่อเด็กหญิงชวิลดาใจสบาย จื่อเล่นจื่อน้องข้าวตังเจ้า อยู่ประถมศึกษาปีที่ 4 อยู่โรงเรียนเจียงแสนอะคาเดมี่ น้องก็อยากหื้อป้อแม่ปี้น้องและท่านคณะกรรมการในค่ำคืนนี้จ้วยเชียร์น้องข้าวตังเบอร์ 5 ตวยเน่อเจ้า และน้องข้าวตังก็ขอหื้อทุกๆ คนในค่ำคืนนี้จงมีความสุขในเทศกาลลอยกระทงเน่อเจ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้ นางงามเดินสายชัดๆ เลยนะเจ้า <laughs> เก่งกั๋นทุกคนเลย ต่อไปเจ้า
大家好，我叫杰米，今年我9岁，谢谢大家。Good evening, my name is Vacha Surwongkha. My nickname is Jamie. I am 9 years old. I'm studying at เทศบาล 1 เวียงเชียงแสน School. Thank you. ถิ่นอมตะ พระเชียงแสน แดนสามเหลี่ยม เยี่ยมน้ำโขง จรรโลงศิลปะ สวัสดีเจ้า น้องจื่อเด็กหญิงสุภัชชา จื่อสกุลวงศ์คำ จื่อเล่นจื่อน้องเจมี่เจ้า อายุ 9 ปี๋ เฮียนอยู่โฮงเฮียนเทศบาล 1 เวียงเชียงแสน จ้วยเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องเจมี่ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
โอ้โห เจ้า ต่อไปน้องเล็กของเฮานะเจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดลยาดา สงฟองทองค่ะ หนูชื่อเล่นน้องยาดาค่ะ อายุ 6 ขวบค่ะ อยู่โรงเรียนบุญพิทักษ์วิทยาค่ะ อยู่อนุบาล 3 ค่ะ
โอ้ น่ารักขนาดเลย
Hello, my name is ดลยาดา สงฟองทอง Nickname ยาดา I'm 6 year old. I'm studying บุญพิทักษ์วิทยาค่ะ ขอบคุณ Thank you.
ขอบคุณค่ะ Thank you นะคะ เก่งมากๆ เลยค่ะ ต่อไปค่ะ
ประเพณีลอยกระทงทรงคุณค่า ช่วยรักษาให้คงอยู่คู่ลูกหลาน ขอขมาแม่คงคามาเนิ่นนาน ช่วยสืบสานวัฒนธรรมของชาวไทย กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจีราวรรณ จำปาทอง ชื่อเล่นชื่อน้องโบนัส อายุ 8 ขวบ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาล 1 เวียงเชียงแสน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย Hello, Everyone, my name is Jirawan Champathong. My nickname is Bonat. I'm 8 year old. I'm study in grade 3 at เทศบาล 1 เวียงเชียงแสน School. Thank you so much. 大家好，我叫เด็กหญิงจีรวรรณ จำปาทอง เจียวหมิงเจี้ยวโบนัส จินหยางปาจุ้ย 我在เทศบาล 1 เวียงเชียงแสน ตู่เอ้อหนิงจี ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณกำหนดมาเพื่อขอขมาพระแม่คงคาค่ะ น้องโบนัสขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมอนุรักษ์รักษาประเพณีลอยกระทง ให้คงอยู่คู่คนไทยไปตลอดไปค่ะ และขอขอบคุณเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสน ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อให้หนูได้โชว์แสดงความสามารถ ใครปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน มีกินมีใช้
ตบห้ามยั่งนะเจ้า
และยังไม่หมดนะคะ ใครเสียงส่งเสียงกรี๊ดให้หนู ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้มีเทคนิคมีการตลาดนะเจ้า <laughs> นางงามเดินสายนะเจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนชาน้อมกลาง ชื่อเล่นชื่อนัชชา อายุ 8 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 เวียงเก่าแสนภูวิทยาประสาทขอบคุณค่ะ
คนต่อไปค่ะ อีกสามสาวงามค่ะ
大家好，我叫安安，我今年8谢谢。Hello, my name is เด็กหญิงสุรวิห้องวง
ดอกไม้เตรียมพร้อมนะคะ
My nickname is Anpan. I am 8 years old. I'm studying in เวียงเชียงแสน School 1. Thank you.
ค่ะ หมายเลขต่อไปค่ะ
ถิ่นอมตะพระเชียงแสน แดนสามเหลี่ยม เยี่ยมน้ำโขงจรรโลงศิลปะ เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีผู้ชมทุกคนเจ้า น้องนิวเด็กหญิงชิชยายุวงศ์ จื่อเล่นจื่อน้องนิว อายุ 9 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านสันโคกเชียงราจริราชเจ้า น้องนิวมีความสามารถพิเศษคือเล่นเปียโน ฮ้องเพลง และก็ฟ้อนเจ้า Good evening, ladies and gentlemen. My
My name is Shia Luo. My nickname is New. I am 9 years old. I am in grade 3 at Ban San Kong Chiang Rai Rural School. Today I'm proud to join the Loy Krathong Festival. It's the one annual tradition Thai culture that we call in our language งานยี่เป็ง I hope everyone enjoy this festival and help to preserve the good tradition. ลอยกระทงอองานยี่เป็ง ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานเจ้า ขอกำลังใจให้น้องนิว หน้ามนต์คนเจียงแสนด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้านะเจ้าหมายเลขสุดท้ายค่ะ
สวัสดีเจ้า หนูชื่อเด็กหญิงจุฑารัตน์กิติธนะ กิติโชติชื่อเล่นชื่อน้องอ้ำอายุ 8 ขวบ ขอให้กรรมการให้คะแนนหนูเยอะๆนะคะ ถ้าใครให้ดอกไม้หนู หนูจะให้ปังๆรวยๆเฮงๆเลยค่ะ ให้ถูกหวยด้วย จินอาปตะ พระเชียงแสน แดสามเหลี่ยม เยี่ยมน้ำโขงตลกศิลปะ ขอบคุณเจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องทั้ง 12 คนอีกครั้งหนึ่งเจ้าเก่งทุกคนเลยนะคะ เก่งทุกๆคนเลยตอนนี้นะคะ รักใครชอบใครดอกไม้มาได้เลยค่ะ เราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะคะ ในยามที่เราลำบากนะคะแจ้งกาชาดกาชาดไปทันทีค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> มาเก็บดอกไม้นะคะ วันนี้ขายไม่พอขายเลยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ จะเป็นการแสดงดนตรีนะคะ จากทีมงานของแม่ข้าวต้มใช่ไหมคะ <laughs> ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวอดใจรออีกสักนิดหนึ่งนะคะ ให้เวลาคณะกรรมการได้รวบรวมคะแนนในรอบต่อไป เราจะคัดเลือกให้เหลือเพียง 6 คนสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็จะทำการแสดงดนตรีจากทีมงานของแม่ข้าวต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมารับฟังดนตรีรับชมดนตรีพร้อมกันค่ะ อีกสักครู่เดียวนะคะ ตอนนี้รับดอกไม้ก่อนนะคะ ดอกไม้จากกิ่งกาชาดอำเภอเชียงแสนนะคะ ช่อละ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ ให้กำลังใจลูกหลานของท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้